ไม่ใช่เพียงเพราะคุณเหงา หรือเพราะคุณโหยหาความรัก แต่เพราะดวงจิตของคุณได้ส่งคลื่นความรู้สึกลึกซึ้งไปยังใครบางคนที่มีหัวใจสั่นไหวในจังหวะเดียวกัน อยู่ในมิติที่ยังไม่เจอกัน แต่ก็ไม่เคยหายไปจากกันจริงๆ มีบางอย่าง บางพลังงาน บางคำขอที่คุณกระซิบไว้ในความเงียบ ถูกส่งผ่านออกไปสู่ห้วงอากาศ และในอีกฟากหนึ่งของโลก เขาก็กำลังรู้สึกเหมือนกัน ความรู้สึกที่ไม่มีคำอธิบาย เหมือนรู้สึกขาดอะไรบางอย่าง ทั้งที่ไม่เคยรู้จักคุณเลยด้วยซ้ำ และนั่นคือสัญญาณที่จักรวาลกำลังทำงาน กำลังวางเส้นทาง กำลังจัดจังหวะให้ดวงวิญญาณสองดวงได้มาพบกัน แม้ต้องผ่านการรอคอย ผ่านความผิดหวัง ผ่านการสูญเสียที่แทบลุกไม่ไหว แต่มันก็ไม่เคยสูญเปล่า ทุกหยดน้ำตา ทุกคำถามที่คุณเงยหน้ามองฟ้าแล้วพูดเบาๆว่า เมื่อไรจะเจอคนของเรา คำถามนั้นจักรวาลได้ยิน เขาคนนั้นอาจกำลังฟังเพลงเศร้าในคืนฝนตก แล้วนึกถึงคนที่ยังไม่เคยพบ เขาอาจเงียบอยู่กลางผู้คนมากมาย แล้วจู่ๆใจก็ร้องหาชื่อคุณ ทั้งที่ยังไม่เคยรู้ชื่อ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ภาพฝันเพ้อเจ้อ แต่มันคือกระแสของแรงดึงดูด คือแรงสั่นของความรู้สึกลึกในใจที่กำลังตอบสนองกันแบบไม่รู้ตัว คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นใครเพื่อให้เขามารัก แค่เป็นตัวเองในแบบที่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แล้วโลกจะค่อยๆดันคุณทั้งสองคนให้เข้าใกล้กันในเวลาที่เหมาะสม ความบังเอิญจะพาคุณไปในที่ที่ไม่คิดว่าจะเจอใคร แล้วในจังหวะที่คุณเงยหน้าขึ้นจากความรู้สึกเหนื่อยล้า เขาจะอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ในฐานะคนแปลกหน้า แต่เป็นในฐานะใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน ไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย แค่มองตาก็เหมือนหัวใจรู้คำตอบ เหมือนชีวิตทั้งชีวิต ได้พาตัวเองเดินอ้อมโลกมาเพื่อจังหวะนี้ เพื่อวินาทีนี้ ที่คุณรู้สึกว่า นี่แหละ คนที่รอ และเขาเอง ก็รู้สึกแบบเดียวกัน แม้วันนี้คุณอาจยังไม่เห็นเขา แต่เชื่อเถอะว่าเขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง พร้อมกับคำถามเดียวกับคุณ พร้อมกับการเงี่ยหูฟังเสียงหัวใจเงียบๆยามค่ำคืน เสียงที่บอกว่ามีใครบางคน ที่กำลังรอเขาอยู่เช่นกัน และในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ ความรู้สึกที่แน่นอนที่สุดคือ คุณไม่ได้เดินคนเดียว ไม่ได้ตามหาเพียงฝ่ายเดียว เพราะจักรวาลกำลังพาเขามาหาคุณ อย่างเงียบๆ อย่างแนบเนียน และอย่างเต็มไปด้วยพลังศรัทธาจากหัวใจสองดวงที่ไม่เคยหยุดสั่นไหวถึงกัน และในทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา แม้จะยังไม่มีมือของใครสักคนคอยจับไว้ แม้จะไม่มีเสียงทักทายของคนที่ใจคุณเฝ้ารอ แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะการไม่มีเขาในวันนี้ ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มาถึงในวันพรุ่งนี้ บางครั้ง คนที่มีค่ามากที่สุด ก็มาในวันที่คุณเกือบจะเลิกล้มความเชื่อในความรักไปแล้ว มาในวันที่คุณไม่ต้องฝืนอะไรอีกต่อไป มาในวันที่คุณยิ้มได้เพราะรักตัวเองเป็นแล้วจริงๆ และในวันที่คุณยอมรับว่าการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ จักรวาลถึงจะเริ่มเผยร่องรอยของคำตอบให้คุณเห็นทีละน้อย ทีละน้อย เหมือนหมอกจางที่กำลังค่อยๆเปิดทางให้แสงแรกของวันส่องผ่าน เขาอาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบในสายตาคนทั้งโลก แต่อาจเป็นคนที่เข้ากันได้กับบาดแผลในใจคุณอย่างประหลาด เขาอาจไม่ใช่คนที่เอ่ยคำหวานหรือพูดเก่งอะไร แต่อาจเป็นคนที่อยู่ข้างคุณในวันที่โลกทั้งใบเงียบเกินไป คนที่ไม่หนีจากคุณ เวลาคุณไม่สมบูรณ์แบบ คนที่ไม่ละสายตาเวลาคุณร้องไห้แบบไม่รู้สาเหตุ และคนที่ยอมฟังเสียงในใจคุณโดยไม่ตัดสิน เพราะเขาเองก็มีเสียงเงียบในใจของตัวเองที่รอใครสักคนมาเข้าใจเช่นกัน บางความรักไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้หัวใจเต้นแรงเพียงชั่วคราว แต่เกิดขึ้นเพื่อเติมเต็มช่องว่างบางอย่างที่ไม่มีใครเคยเข้าใจ เขาจะไม่มาเพราะคุณร้องขอจากความกลัว แต่เขาจะมาเพราะคุณพร้อมจะรักโดยไม่มีเงื่อนไข และนั่นแหละคือพลังบริสุทธิ์ที่จักรวาลเฝ้ารอจะตอบสนอง ความรักที่ไม่ใช่แค่การได้ครอบครอง แต่เป็นการยอมให้กันเติบโต เคียงข้างกันในวันที่ทั้งสองคนยังไม่สมบูรณ์ แต่พร้อมจะพากันไปสู่ความสมบูรณ์แบบเท่าที่สองหัวใจจะทำได้ อย่าปล่อยให้คืนใดผ่านไปโดยปราศจากการขอบคุณตัวเองที่ยังเชื่อในความรัก ยังมีหัวใจอ่อนโยน ยังเฝ้ารอด้วยความอดทน เพราะการรอที่ไม่เปล่าประโยชน์ที่สุดในโลก คือการรอใครบางคนที่มีหัวใจดวงเดียวกันกับคุณ หัวใจที่เคยผ่านการแตกสลายเหมือนกัน เคยฝืนยิ้มทั้งที่น้ำตาร่วงเหมือนกัน และหัวใจที่เคยพูดกับตัวเองเงียบๆว่า ถ้ามีใครสักคนที่เข้าใจจริงๆ ฉันจะรักเขาด้วยทั้งหมดที่มี คุณไม่ได้เพ้อฝัน คุณไม่ได้งมงาย คุณแค่ซื่อตรงกับหัวใจ และซื่อตรงกับสิ่งที่จักรวาลกำลังสร้างขึ้นช้าๆ โดยไม่บอกคุณล่วงหน้า เพราะบางครั้งคนที่เหมาะสมที่สุด จะมาในตอนที่คุณพร้อมที่สุด ไม่ใช่ตอนที่คุณอยากได้มากที่สุด เพราะจักรวาลไม่ได้ทำงานตามคำขอ แต่ทำงานตามความจริงใจของคุณที่คุณได้แสดงออกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้วันนี้คุณจะยังไม่เห็นเขา แต่เขากำลังเดินมาในจังหวะของเขา จังหวะที่อาจช้ากว่าที่คุณหวัง แต่ไม่เคยช้ากว่าที่หัวใจคุณต้องการ อย่าเร่ง อย่าท้อ อย่าเสียศรัทธาในคำว่ารัก เพราะจักรวาลจะไม่ให้คุณรอนานเกินไปกว่าที่หัวใจจะอดทนได้ คุณไม่ได้ตามหาเขาคนเดียว จักรวาลก็กำลังพาเขามาหาคุณ ทีละก้าว ทีละลมหายใจ และในวันหนึ่ง ที่เงียบที่สุด เขาจะปรากฏ และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่คุณไม่คาดคิด วันที่คุณไม่แต่งตัวเพื่อไปเจอใคร วันที่คุณไม่ตั้งใจจะเปิดใจให้ใครเข้ามาอีก แต่เขาจะเข้ามาในจังหวะที่พอดีกับจิตวิญญาณของคุณที่สุด เขาจะไม่ถามว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง แต่จะยื่นมือมาอย่างเงียบๆ พร้อมสายตาที่บอกว่า คุณไม่ต้องผ่านมันคนเดียวอีกแล้ว ไม่มีเสียงเพลงโรแมนติก ไม่มีบทสนทนาสวยหรู มีแค่ความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นในหัวใจทั้งสอง ความรู้สึกที่ลึกเกินกว่าจะอธิบาย เหมือนคำตอบที่เคยตามหามาทั้งชีวิต ถูกพูดออกมาโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูด และเขาจะมองคุณเหมือนเห็นจักรวาลทั้งใบอยู่ในตัวคุณ ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์หรือภาพลักษณ์ที่คุณพยายามสร้าง แต่เพราะแววตาของคุณเต็มไปด้วยความจริง เพราะรอยยิ้มของคุณเต็มไปด้วยแผลเก่า และเพราะความเงียบของคุณเคยพูดกับโลกอย่างกล้าหาญว่า ฉันรอได้ ถ้าเขาคนนั้นคือรักแท้ จักรวาลได้เห็นทุกครั้งที่คุณร้องไห้คนเดียว ได้ยินทุกคำอธิษฐานที่คุณเปล่งออกมาด้วยความหวังสุดท้าย และจักรวาลไม่เคยนิ่งเฉย เพียงแต่ทุกอย่างต้องใช้เวลา เพราะคนที่คู่ควรกับคุณ ต้องเป็นคนที่ผ่านการหล่อหลอมมาอย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกับคุณนะ บางทีเขาเองก็อาจเคยรักใครแล้วผิดหวัง เคยเดินทางผ่านความมืดจนไม่คิดว่าจะมีแสงอีกแล้ว แต่เมื่อเขาได้เห็นคุณ แสงสว่างในใจเขาก็กลับมาอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เขาอาจไม่พูดว่า รักคุณ ตั้งแต่แรกพบ แต่เขาจะอยู่ จะฟัง จะมองเห็นคุณแม้ในวันที่คุณมืดมนที่สุด และจะไม่เดินหนีในวันที่คุณเงียบที่สุด เพราะเขาไม่ได้มาด้วยความต้องการ แต่เขามาด้วยความเข้าใจ เข้าใจว่าการรักใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่าย เข้าใจว่าคุณไม่ได้ต้องการคำพูดสวยหรู แต่ต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างคุณอย่างแท้จริง แล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองตัวเองในกระจก พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่ต้องฝืนอีกต่อไป แล้วพูดกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่ไม่ยอมแพ้ เพราะถ้าคุณยอมแพ้ก่อนหน้านั้นเพียงนิดเดียว คุณอาจพลาดคนคนนี้ไปตลอดกาล พลาดโอกาสที่จะรู้ว่าแท้จริงแล้วจักรวาลมีความเมตตามากกว่าที่เราคิด พลาดการได้รู้ว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่ในนิทาน ไม่ใช่ในหนัง แต่ในโลกจริง ในชีวิตจริง และในหัวใจจริงที่เต้นตรงกัน คุณไม่ได้ตามหาเขาคนเดียว เพราะเขาเองก็เฝ้ารอคุณอยู่เช่นกัน บางทีเขาอาจเงยหน้ามองฟ้าและพูดเบาๆว่า ถ้ามีใครสักคนที่เกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ ฉันพร้อมแล้ว และนั่นแหละคือคำตอบที่จักรวาลกำลังประมวลผล เพื่อเชื่อมสองชีวิตที่เคยหลงทางให้กลับมาพบกันในที่สุด ไม่ใช่ในฐานะคนแปลกหน้า แต่ในฐานะคำตอบสุดท้ายของกันและกัน หากคุณยังอ่านมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้บ้า ที่ยังศรัทธาในความรัก คุณไม่ได้อ่อนแอ ที่ยังร้องให้กับเพลงที่ไม่รู้จักชื่อ คุณไม่ได้โง่ ที่ยังเชื่อว่าเขาจะมา เพราะความรักที่แท้จริงนั้น ไม่เคยใช้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน แต่มันใช้หัวใจเป็นสัญญาณ และตอนนี้หัวใจคุณก็กำลังส่งคลื่นนั้นออกไป และเขาก็กำลังเดินตามคลื่นนั้นมา อย่างเงียบๆ อย่างอ่อนโยน อย่างมั่นคง และในระหว่างที่คุณใช้ชีวิตไปตามปกติ ใช้วันธรรมดาแบบไม่มีอะไรพิเศษ เดินทางไปในที่ที่เคยไป ฟังเพลงเดิมๆซ้ำๆ ทำงานที่เหนื่อยแต่ก็ต้องทำ รู้ไหมว่าในขณะเดียวกันนั้นเอง เขาก็กำลังใช้ชีวิตของเขาในแบบเดียวกัน เขาอาจเพิ่งตื่น ล้างหน้าแล้วมองตัวเองในกระจก แล้วถามเบาๆว่า เมื่อไหร่จะเจอคนนั้น คนนั้นที่หัวใจเงียบๆของเขาคิดถึงอยู่ทุกวัน ทั้งที่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง เสียงเป็นยังไง แต่หัวใจก็ยังเฝ้าเรียกหาทุกวันโดยไม่เคยหยุด เหมือนกับคุณ ที่ยัง ฟ้าถามฟ้า ถามดาว ถามใจตัวเองว่า เขาอยู่ไหน และบางครั้ง จักรวาลก็ทดสอบความอดทนของเราอย่างโหดร้าย ด้วยความเงียบ ด้วยการเว้นว่าง ด้วยการให้เราเห็นแต่คนที่ไม่ใช่ เข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เข้ามาเพื่อสอนบทเรียนที่แสนเจ็บปวด ก่อนจะมอบสิ่งที่เราต้องการจริงๆให้เราในวันหนึ่ง วันที่เราผ่านทุกบททดสอบมาอย่างเต็มใจและไม่พร่ำบ่น วันที่หัวใจของเราแกร่งพอจะรักใครสักคนอย่างไม่เห็นแก่ตัว วันที่เรายอมรับว่าความรักไม่ใช่การได้มาเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า แต่คือการแบ่งแสงของกันและกัน แม้ในวันที่เรามืดมน คุณอาจเจอบางคนที่ทำให้คุณยิ้ม แล้วจากไป เจอบางคนที่สัญญาว่าจะอยู่ แต่สุดท้ายก็หายไปโดยไม่อธิบาย เจอบางคนที่บอกว่ารัก แต่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวกว่าเดิม แต่คุณรู้ไหมว่านั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นคือขั้นตอนของการขัดเกลาใจคุณให้พร้อมสำหรับคนที่ใช่จริงๆ เพราะความรักที่แท้จริงต้องเกิดกับหัวใจที่พร้อม ไม่ใช่หัวใจที่แค่ต้องการหลีกหนีความเหงา และในคืนที่คุณเหนื่อยล้าเกินจะหลับ มองเพดานห้องมืดๆแล้วปล่อยให้น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน อย่าเกลียดตัวเองที่ยังรู้สึก อย่าด่าว่าตัวเองที่ยังคิดถึงใครสักคนที่ไม่เคยพบ เพราะการรู้สึกคือสิ่งที่สวยงามที่สุดของมนุษย์ การที่คุณยังเชื่อในสิ่งที่ไม่เห็น นั่นแหละคือพลังวิเศษที่จักรวาลรับรู้ได้เสมอ และนั่นคือเหตุผลที่คนบางคนถูกลิขิตให้เดินมาหาคุณ ด้วยจังหวะที่อาจดูช้า แต่กลับแม่นยำที่สุด บางวันคุณอาจมองดูคู่รักรอบตัวแล้วรู้สึกว่าทำไมคนอื่นถึงโชคดีจัง ทำไมเขาไม่ต้องรอนานเหมือนคุณทำไมเขาถึงดูสมหวังกันง่ายๆแต่เชื่อเถอะความรักบางคู่มาเร็วก็ไปเร็วเพราะพวกเขาอาจไม่ได้เดินผ่านบทเรียนแบบที่คุณผ่านไม่ได้ถูกขัดเกลาด้วยความเหงาความอดทนความศรัทธาในสิ่งที่ยังไม่เห็นเหมือนที่คุณเป็นและเพราะคุณอดทนเพราะคุณศรัทธาความรักที่จักรวาลเตรียมไว้ให้คุณจึงไม่ธรรมดาจึงไม่เหมือนใครและจึงมีคุณค่าเกินจะอธิบายด้วยคำใดๆเขาอาจเดินเข้ามาในวันที่คุณไม่ได้เตรียมตัวอาจอยู่ในกลุ่มคนธรรมดาในสถานที่เรียบง่ายแต่หัวใจคุณจะรู้ว่าคือเขาแม้จะไม่รู้ว่าเพราะอะไรรู้ว่าเคยรอเขามานานมากแม้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยเพราะวิญญาณของคุณเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วอาจในชีวิตก่อนหรือในมิติบางอย่างที่ลึกกว่าโลกนี้ความรู้สึกนั้นจะไม่หวือหวาแต่จะมั่นคงไม่เร่งรีบแต่เต็มไปด้วยพลังไม่ต้องการการพิสูจน์แต่ยิ่งนานยิ่งชัดเจน และในวินาทีที่คุณจับมือเขาได้จริงๆคุณจะเข้าใจว่าการรอคอยทั้งหมดนั้นไม่เคยสูญเปล่าทุกน้ำตาที่เคยหล่นทุกคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบทุกคำขอที่เคยพูดกับฟ้ามันถูกฟังทั้งหมดแล้วและจักรวาลก็กำลังตอบคุณด้วยผู้ชายคนหนึ่งที่หัวใจเขาเคยร้าวรานมาเช่นเดียวกันและพร้อมจะรักคุณด้วยความเข้าใจพร้อมจะเดินไปกับคุณด้วยสองเท้าที่เคยล้มลุกมาก่อนพร้อมจะจับมือคุณไว้แน่นไม่ว่าพายุจะรุนแรงแค่ไหน จนหัวใจคุณเชื่อในคำว่ารักแท้อีกครั้งด้วยศรัทธาที่จักรวาลได้มอบไว้ในตัวคุณแล้วเสมอและเมื่อคุณได้พบเขาในที่สุดไม่ใช่เพราะคุณวิ่งตามหาแต่เพราะคุณหยุดไล่ตามและเริ่มเดินด้วยความเข้าใจในตัวเองเพราะคุณไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็มแต่พร้อมที่จะแบ่งปันความรักจึงเดินเข้ามาอย่างเงียบงันอย่างอ่อนโยนอย่างมั่นคงเขาจะไม่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนคุณให้เป็นคนอื่นแต่จะเข้ามาเพื่อบอกว่าคุณในแบบที่เป็นอยู่ ดีที่สุดแล้วเขาจะไม่เข้ามาเพื่อควบคุมหรือครอบครองแต่จะเข้ามาเพื่อเคียงข้างพร้อมฟังทุกความเงียบพร้อมเข้าใจทุกความรู้สึกที่คุณไม่กล้าอธิบาย และทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจเขาจะจับมือคุณแน่นขึ้นและพูดด้วยแววตาโดยไม่ต้องใช้คำว่าไม่เป็นไรเลยคุณไม่ได้เดินคนเดียวคุณจะไม่ต้องร้องขอเวลาเพราะเขาจะให้มันโดยเต็มใจคุณจะไม่ต้องฝืนยิ้มเพราะเขาจะมองเห็นแม้เพียงเศษเสี้ยวของความเศร้าในใจคุณและค่อยๆประคองคุณออกจากตรงนั้นด้วยความอดทนด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพราะเขาต้องทำแต่เพราะเขารักคุณมากพอที่จะอยากทำ คุณจะรู้จักคำว่า บ้าน โดยไม่ต้องมีหลังคา เพราะความปลอดภัยในใจเกิดขึ้นได้จากอ้อมกอดเดียว จากคำพูดสั้นๆว่า ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ คุณจะเลิกสงสัยว่าความรักคืออะไร เพราะเมื่อได้อยู่กับเขา คุณจะไม่ต้องถามอะไรอีกเลย ทุกอย่างจะเรียบง่าย เป็นธรรมชาติ เหมือนต้นไม้ที่เติบโตขึ้นโดยไม่ต้องเร่ง เพียงแค่ดูแล เพียงแค่ไม่ละทิ้ง และเมื่อคุณหันกลับมามองเส้นทางทั้งหมดที่เคยผ่าน คุณจะรู้ว่าทุกการรอคอยมันคุ้มค่า และในวันที่คุณสองคนมองหน้ากัน ท่ามกลางโลกที่ยังวุ่นวาย จะไม่มีเสียงใดสำคัญเท่าหัวใจที่เงียบลงอย่างสงบ เพราะหัวใจไม่ต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกแล้ว